ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปี๊ยก ลำเพลิน Official ครับ อุ๋งอิ๋งออกแล้วนะครับ น้องกำลังไหว้พระอยู่ครับพี่น้องครับ วันนี้อยู่นครพนมนะครับอำเภอนาแก ไปแล้ว แม่ แม่ ฝากแน่
เอา โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้สองซ่อง โอ้ยฝากแน่แม่เพิ่นว่าตายแล้ว
เขาบ่ไปลองซอยแต่ละมือ
โทรศัพท์พี่เปียกบ่ชัดคือโทรศัพท์แม่ตอนนี้ ถือสองเคียงเฮ็ดเป็นบ่เนาะบาดนี้
โอ้ยผู้ใดเป็นลม หนาว หนาวก็ยังว่าอยู่มายากกับหนาว
หนาวเย็น
งงกับอากาศประเทศไทย อันนึงเลยสดอันนึงอันใต้คลิปใหญ่รอบ นี่ลงคลิปอะไรมาสองมือแล้วบ่มีคลิปลงสองมือแล้ว แต่ว่าเป็นแนวใด15 Pro Max ของปลอมบ่ได้
<laughs>
15 Pro Max ปลอม
เห็นบ่นะเห็นบ่นะ
เนี่ยแม่หาหยัง หาน้ำหอมอีก เอา เอา เอากับเอา เพลงอะไรนะพรุ่งนี้น่ะ อุ้ยเธอ
<laughs>
อุ้ยเธอ อุ้ยเธอ อุ้ยเธอทำไมเธอผมหนาจังเลยเธอ
โอ้ยมื้อนี้คือทำหน้าที่ยูทูบเบอร์คักแต่เนาะสองเครื่องเนาะ
เย็นเสยยังว่าเมื่อวานนี่เหรอ เมื่อวานวันตับแตกทั้งยานฝนตกมามื้อนี้หนาวโอ๊ยจะมันบ่เข้าใจอากาศ
แค่ว่าเข้าใจเจ้าของก็มากพอแล้ว
อีหลีอากาศยังไม่เห็นให้งงอีก
บ่ปกติแหมพ่อ
ปกติเราจะบ่ค่อยโคเกียนว่ะ
แมน
ปกติเขาก็ปกติอยู่แล้ว ปกติก็ไม่ปกติอยู่แล้ว ยังจะมาไม่ปกติอีก พี่หมอนวันนี้น่ะออมแอมบอกว่าคนเมาหน้าเวทีเยอะมาก ไม่หลุดหลายแห้งระวังนะลูก ไม่หลุดหลายแล้วก็คนเมาอ่อนหัวหลายแห้งออมแอมว่า ที่ลาเอาที่ลาบอกพี่หมอนอิงใส่สนับมือของ
ไม่ได้กุญแจนะแต่ มือท้าบางคน
บอกพี่หมอนอิงใส่สนับมือออกไปอีหลาก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกกับสนับเขาออกไปนะ ถ้าเทียเขาดึงอีหลีเขาจะได้มีหมวกกันน็อก
เป็นไปปั่นจักรยานปีนเขาหรือว่าไปร้องเพลงค่ะ
ระวังคนเมากับสร้างหน้าเวที ครับระวังระวัง
เขาต้องปกป้องเขาต้องป้องกันเจ้าของไว้ หมดแล้ว
เออมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วน้ำหอมเพื่อชาติสีดมาหาแม่นะ <laughs> สีดผู้เดียวหอมเบิดบ้องเนี่ยนี่สีดไปหมดทุกบ้องเนี่ยนะนี่ เออ
สีคักสีเนี่ย
เสียน้ำหอมเทียหนึ่งซุ่มเย็นอยู่ทั้งหลังดังแวบะ
เออเออเออ เออ
แต่ปานนั้นเราลงมาทั้งเขาอยู่สองมือแล้วบ่มีคลิปลง อะไรอันนึงเลยโสด
ไปลูกไป
พัฒนาตัวเนาะ เขาก็เป็นเด็กไปเล่น
ลิฟต์ลงมาแล้ว
มันว่าเด็กเที่ยวเฮามาสั่นตาตีตาล่าง เฮ้ย อันนี้ว่าไอ้คนมาสั่น อันนี้ว่าไอ้คนตาตีตาล่าง เสียงสองเสียงสาม ท่านได้เห็นหอดผม ทำเรื่องผิดกับว่าท่าน เออ ยอด นักมวยเก่า
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
เอ้ยใส่สีม่วง
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเฮ็ดอิหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้ะ อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ
นะ
พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่
เอา
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
เออเนี่ย
เออ
พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงก็เลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด
เพลงเมียเซา
ขอบคุณหลายหลายจ้า
อันเพิ่นหาวแก๊ส
นี่ว่าแกเพลงนี้บ่เดี๋ยวนี้วังเว้น
แกอยู่เบิดมื้อ
เพลงผู้ใดนี่ลูกเพลงนี่
เป็นเพลงใหม่เป็นไวรัลมาใหม่แต่ว่าหนูก็บ่รู้ว่าต้นฉบับ
บ่ บ่ โอ้เป็นเพลงใหม่แม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้โอ้โอ้ยพี่น้องจับกล้องสองอันแม่ปีเฮ็ดบ่เป็นช่วยด้วย สวยเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะคะพี่น้องโอ้เอาจับสองกล้อง โอ้ยของไอ้เปียกเฮ็ดให้บ่เป็นเด้อบาดนี้ เอ้า <laughs> อุ้
หนูยางออกไปเขาตีกันเลยเขาหยาดหนูหนูยางออกไปเขาตีกันเขาหยาดหนู
ย ฮะ เอา เขาหยาดนางเอกติหรือใดก่อน
ค่ะ
โอ้ อ่อนซ่อนเนาะ
งามหลายยางไป
งามแฮ
กันเลยอยู่กลุ่มนั่นลุกเหมือนเลยนะเวทีเลยแม่
ง เออเหลอ เหลอเลยเขาหยาดแฝดว่ะ
เขาหยาดหนู
เออโอ้ย
พอหนูว่าจะเย็นๆได้ว่าทุกคนเขาเศร้าตีเลยแม่
เออโอ้ยนะ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะคะพี่น้องฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเปี๊ยก ลำเพลิน Official นะคะพี่น้องเด้อ